มาดูใต้โบสถ์ที่สะดวก
พี่แต่ มาโดนไปนี่
มันเพิ่งเริ่ม
อ่าเชิดสิงโตเอาเชิดสิงโตค่ะ วัดสุทธารามค่ะมีเชิดสิงโตฉลองงานฝังลูกนิมิตนะคะ เป็นงานใหญ่ประจำปีด้วย มีลูกศิษย์เราไหมเนี่ย
มาดูใต้โบสถ์นี่เดินเข้ามาทางนี้ได้สะดวกนะครับนะครับ
อ่าขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
เดินเข้ามาดูได้นะครับแปดนะครับ
นี่เด็กๆมาดูเยอะเลย นี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ดูด้วยกันดูด้วยกัน ตกใจเหรอเห็นครูตกใจเหรอลูก นี่เอากล้องไหนดิเอากล้องไหนดิ นี่ใครนี่ใครอ่ะนี่นี่นี่ ใคร เก่งนะเนี่ย นี่ดูเท้านะ ดูเท้านะ นี่จะกระโดดมานะจะกระโดดมานะ ไม่ไม่ได้เป็นแบบธรรมดานะอุ้ยโทษลูกโทษ นี่ดูเท้านะ นี่จะข้ามมายังไงอะ จะข้ามมายังไงนะ กระโดดไกลเหมือนกันนะ อ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง อ่ะหนึ่งโอ้ยตกใจโอ้โอ้ โอ้โอ้ ดูเท้าดูเท้านะให้ดูใกล้ๆนะคะ อ้าว อ้าวโอ้โหยโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะโอ้โห โอ้ยโอ้ยเก่งจัง โอ้ นี่คาบเงินด้วยนะใช่ไหม โอ้ยอ่าต่อต่อ อุ้ยวิ่งกระโดดกลับโอ้โห นี่จะหันกลับมาจะหันกลับมายังไง อันนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรตัวสวัสดีค่ะลูกเขาเก่งนะเขาเก่งนะเนี่ยกระโดดกระโดดมาข้ามมาเออนี่นู่นนู่นโอ้โหโอ้โหทางโน้นจะไปเอาเงินนั่นน่ะใช่ไหมทางโน้นมีเงินไงเขาจะไปเอาเงินอ่านี่หันมาแล้วเก่งเนาะเก่งกระโดดไม่ใช่ว่าติดกันนะไกลนะ ใช่ แล้วแล้วที่เชิดเนี่ยมีกี่คนอ่าอ่าอุ้ยเขาขายอะไรหล่นอ่ะอะไรหล่นอ่ะอะไรหล่นนะลูกพี่วิสวัสดีค่ะ
เออดี ดอกเหมยดอกเหมย
อันอันนี้เขาเรียกว่าชุดการแสดงอะไรคะ
อ่าสิงโตขึ้นต้นดอกเหมย
อ๋อนี่ดอกไม้
อืม
ขายอะไรอะลูกออมสิน ครับ เขาขายอะไรอ่ะ พันปากเท้าครับ โอ้โหยโอ้โหโหตีลังกาด้วยอ่าลงข้างล่างแล้ว
ชุดแดงชุดแดง
อ่ะจบแล้วอ่ะขอเสียงตบมือ
อ่าชุดต่อไป มีมีเออสีแดง
มังกร อ่าต่อไปตัวสีแดงอีก มีตัวสีแดงอ่าต่อไปมีตัวสีแดงอีกนะคะสองตัวเลยทีนี้สองตัวเลยโอ้โอ้ยสองตัวโอ้ยนี่มีคนนำนะคะมีคนนำโอ้ครับนี่นี่นี่โอ้ยเขาเก่งมากเลยอ่ะดิวดิวมานานแล้วยังลูก เขาเดินด้วยเขาเดินมีเด็กด้วยเออ อยู่กรุงเทพค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ เขตธนบุรีเราเนี่ยอยู่วัดสุทธาราม วัดสุทธาราม เขตธนบุรีค่ะ มีงานวัด อ่าฉลองฉลองโบสถ์ใหม่นะคะ ฝังลูกนิมิตก็เลยมีเชิดสิงโตวันนี้มีงานใหญ่หลายวันนะคะ ถึงวันที่ห้าเลย วันนี้เป็นวันแรกนะคะ โอ้โห เนี่ยอลังการมากเลย อ่าเดี๋ยวเขาเก็บแล้ว เมื่อกี้ขึ้นขึ้นข้างบนนะ นี่มีเด็กเล็กด้วยนะ เอ๊ะเขาจะขึ้น เอ๊ะเขาจะขึ้นเสาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เขาจะแสดง
ระวังหงายท้องนะ ระวังหงายท้อง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถอยเพลินไม่หรอก
นี่คนที่ขึ้นข้างบนก็เป็นคนเป็นเป็นเด็กเนาะ นี่เราอุ้ยเด็ก นี่ไงตัวเล็กนะ นี่ อ่ากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะฝั่งนู้นกำลังจะเปลี่ยนไม่แน่ใจว่าต่อไปจะทำอะไร เขาใช้สองคนนะ ในการ ในการทำแต่ละตัวเนี่ยใช้สองคนแล้วก็ต่อตัวขึ้นไปอีกเป็นคนที่สาม อันนี้ อันนี้ใช้สี่คนนะคะกำลังจะยกตัวขึ้น หนึ่งสองสามสี่อันนี้ใช้หลายคนแล้วค่ะตอนนี้ต่อตัวหลายคนแล้ว โอ้โหโอ้โห อันนี้ต้อง save จะมีจะมีจะมีอ่า จะมีพี่เลี้ยงนะคะ คอย save อยู่ อ่ายกตัวขึ้น ยกตัว ขอบคุณนะคะ thank you thank you beautiful โอ้โหโอ้โห อันนี้เราอยู่ใกล้นะอู้ยกตัวขึ้นสูงมาก สูงขึ้นไปอีกอุ้ยกี่คนแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปถ่ายด้านหน้าให้ดู โอ้ยเด็กตัวเล็กด้วยนะ อันนี้เริ่มลงแล้วค่ะ อ่าอลังการ อันนี้เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก ครั้งแรกนะคะ ลงมอไซค์ก็เข้ามาเลย เข้ามาในวัดโชคดีมากเลยที่เราเข้ามา สวัสดีนะคะ สวัสดีสามร้อยเก้าสิบหกคนดูนะคะตอนนี้ เก็บแล้ว เลิกเล่นอีกแล้วเหรอ อันนี้เก็บแล้ว จบแล้วยังอ่ะ มีกระเพาะปลาด้วยนะคะ มีกระเพาะปลาขายด้วย จบแล้วยังไงดู อ่ามีตัวเล็กด้วย ตัวเล็กด้วยนะ เดี๋ยวไปถ่ายตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กด้วย โอ้โห โอ้ยตัวเล็กมากเลยกี่ขวบ โอ้ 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 มีบอกหมุนซ้ายหมุนขวาได้ โอ้ สุดยอด โอ้ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก โอ้โห ขวบหรือยังเนี่ย ถึงขวบหรือยังเนี่ย ว้าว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  อ่า เก่งมากเลย ตรงไหน อันนี้เสร็จแล้ว อ่าทีมงานกำลังจะปรึกษากันไม่แน่ ใจว่าต่อไปคืออะไรนะคะ ไม่แน่ใจว่าต่อไปจะมีอีกหรือเปล่าอันนี้กำลังปรึกษากันอยู่อ่าทีมคณะกำลังปรึกษาหารือกำลังวางแผนกำลังวางแผนอาจจะมีการแสดงชุดต่อไปนะคะ เดี๋ยวเอาแผนกล้องไปฝั่งอื่นก่อนในระหว่างที่อ๋อให้รางวัลด้วยตัวเล็กให้รางวัลนะคะโอ้ยได้แทงยี่สิบอ่ะขึ้นอีกแล้วอ่าขึ้นอีกแล้วนะคะ ขึ้นอีกแล้วนะคะ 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 ขึ้นอีกแล้วนะคะยี่สิบยี่สิบระวังระวังระวัง โอ้อ่ะเหยียบขึ้นไป โอ้ นี่ข้างล่างต้องแข็งแรงมากนะ โอ้โอ้ยโอ้ยเดินด้วยอ่ะ เดินด้วยอ่ะ เดินด้วยอ่ะ อ่ะค่อยๆค่ะ อ่า อ่าปลอดภัยค่ะปลอดภัยร้อนไปแล้ว มีชุดต่อไปอีกนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนจะยาวเกินไปเนาะน่าจะมีแสดงแต่เอาคลิปมาฝากนะคะ